สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามและผู้รับชมทั้ง สองพันหกร้อย ฝากคนนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบหก นะครับ นี่นะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบ นะครับ สี่สิบเอ็ด เอาพอดีผมมีเป้าหมายว่าวันจันทร์เนี่ย จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมจะไปตก ที่อ่างเก็บน้ำที่เมืองกาญนะฮะ ว่าจะไปหาลูกด้วย อันนี้ มีเหยื่ออย่างหนึ่งที่ผมอยากจะลองนะฮะ พอดีผมหาของได้ นะครับ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ มีคนขายของ ครับ เอามาต่อกันนะฮะ ก็คือ ละมุดกับกล้วยหอมนะครับ เอ่อ หลักการก็คล้ายๆกับการดองกล้วยนะฮะ แต่จะลองผลไม้เห็นบางคนเขาเอาละมุดเนี่ยไปหมักเป็น หัวเหยื่อพวก เอ่อ ลำหมักลำอะไรพวกนี้ แต่ผมจะลองหมักกับกล้วยหอมดู เผื่อเวลาถ้าใครต้องการตกปลาแล้วนึกไม่ออกเนี่ย ก็ ถ้าหาซื้อได้เงี้ยก็ เอ่อ ทำเป็นหัวเหยื่อไว้ละมุดนี่ช่วงนี้อาจจะหายากหน่อย แต่ผมซื้อจากพวกรถพุ่มพวง นะครับ ก็อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีนะฮะ กล้วยหอมสี่ลูกที่ทำที่ถ่ายรูปให้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ กล้วยหอมหั่นแล้วสี่ลูกนะครับ เพื่อประหยัดเวลา แล้วก็ละมุด ละมุดครึ่งกิโลนะครับ ละมุดนี่ต้องปอกเปลือกนะครับ แล้วก็เอาเม็ดออก ทำไมต้องปอกเปลือก เพราะว่า เปลือกเนี่ยมันจะมียางนะครับ ละมุดมันจะมียาง นะ นี่ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ปอกเปลือกออก เปลือกเนี่ยมันจะมันมันจะมียางอยู่นะฮะ นี่ได้ของมาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ นะครับ เราเอาเม็ดออกนะครับ นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ายางเวลาลงไปผสมแล้วเนี่ยมันจะมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ายางละมุดนี่มันจะเหนียวเหมือนประมาณว่ายางกล้วยเนี่ย ครับ อันนี้คือผมปอกไปหมดแล้วนะครับ ก็คือทำให้ดูว่า เราหมักจริงนะ แล้วก็อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีครับ น้ำตาลทรายประมาณถ้วยน้ำพริกนะฮะ ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลืมไปอย่างหนึ่งครับ ยังไม่ได้เอามาสักครู่นะ อ่ะ ได้แล้วครับ ก็คือ สี่สิบ เล็ก ในร่างของเครื่องดื่มชูกำลังนะเอามาประมาณนี้นะครับ ก็สรุปก็คือมีกล้วยกล้วยหอมสี่ลูก ครับ เนื้อละมุดประมาณครึ่งโล น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ จะแดงจะขาวได้หมดนะครับ นะแต่ผมใช้ขาวนะเอาสะดวกหยิบสะดวกใช้ แล้วก็สี่สิบเล็กนะครับ อันดับแรกก็ เอาละมุดใส่ไปเลยนะครับ ละมุดนี่ย้ำนะครับว่าต้อง ปอกเปลือก เพราะว่าละมุดมียางนะครับ มันมียาง ก็ วันนี้ที่สิบหกพุธนะครับ ถึงวันจันทร์ก็น่าจะประมาณน่าจะใช้ได้อยู่ จะน้ำมากน้ำน้อยก็เดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ แล้วก็ตามด้วยกล้วยกล้วยหอม กล้วยหอมผมซื้อเซเว่นนะครับ ซื้อมาแค่สี่ใบ แล้วก็น้ำตาลทราย สักครู่นะครับ พอดีผม ทำในครัวนะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยดีหน่อย น้ำตาลทรายประมาณถ้วยแกงเล็กนะครับ เอาสะดวกใช้นะครับ จริงๆตอนแรกผมว่าจะทำเป็นภาพตอนนี้ว่ามันดูไม่มีรายละเอียดผมก็เลยทำแล้วก็ สี่สิบเล็กนะครับ ใส่ไป นะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายเขาเองนะครับ นะ ตามนี้นะครับก็เดี๋ยวอีก เอ่อคืนวันอาทิตย์ ประมาณคืนวันอาทิตย์หรือเช้าวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะผสมเหยื่อให้ดูอีกทีว่า ใช้อะไรบ้างก็เบื้องต้น สำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีกล้วยหอมสี่ลูก เนื้อละมุดปอกเปลือกเอาเม็ดออกนะครับครึ่งโลต้องปอกเปลือกนะครับเพราะว่า เนื้อเปลือกละมุดเนี่ยมันมียางอยู่นะครับนะแล้วก็ น้ำตาลทรายประมาณถ้วยน้ำถ้วยน้ำพริกใหญ่ๆหน่อยแต่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ สี่สิบเล็ก ก็คือเหล้าโรงนะครับนะฮะว่านะทำหมักไว้แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ สี่ห้า วันเนี่ยแล้วเรามาดูอีกทีนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีแล้วก็จะนำไปใช้นะครับก็จะเป็นคลิปต่อไป นะก็ขอขอบคุณนะครับคลิปสั้นๆนะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับ ผู้รับชมนะครับขอบคุณครับ